วันนี้เรามีเรื่องหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมากเลยนะครับ ในวงการเพลงลูกทุ่ง
ค่ะ
เป็นปรากฏการณ์ของนักร้องเด็กผู้หญิงคนหนึ่งชื่อ น้องต้นข้าวสุปรียา
โอ้ น้องต้นข้าว
ใช่ครับ อายุแค่ 13 ปีเองนะ แต่ว่าคือยังไม่มีซิงเกิลเป็นของตัวเองเลยด้วยซ้ำ
อืม
แต่กลับมีคิวงานแสดงแบบแน่นเอียดเลย แล้วก็มีแฟนเพลงตามไปให้กำลังใจเต็มหน้าเวทีทุกที่เลยครับ มันเกิดอะไรขึ้น
เป็นคำถามที่น่าค้นหาคำตอบมากเลยค่ะ เพราะมันสวนทางกับสูตรสำเร็จของวงการเพลงในยุคนี้โดยสิ้นเชิงเลย
ใช่ไหมครับ
ปกติศิลปินใหม่ต้องมีเพลงไวรัล ต้องมีค่ายใหญ่คอยดัน แต่เคสนี้เหมือนเป็นความนิยมที่มันผุดขึ้นมาเองจากฐานรากจริง
ใช่เลยครับ ซึ่งแหล่งข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้เนี่ยก็มาจากช่อง YouTube ช่องหนึ่งที่เขาตามติดเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดเลย
ๆ อืม
เขาไปรวบรวมทั้งภาพบรรยากาศคอนเสิร์ต ความคิดเห็นจากแฟนเพลงตัวจริง
ค่ะ
เป้าหมายของเราวันนี้ ก็เลยอยากจะลองมาถอดรหัสปรากฏการณ์นี้กันดู ว่า เอ๊ะ อะไรคือส่วนผสมที่ทำให้เด็กคนหนึ่งที่เพิ่งผ่านเวทีประกวดมาไม่กี่เดือน กลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดผู้คนได้ขนาดนี้
น่าสนใจมากค่ะ
เรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่าครับ คือจุดเริ่มต้นก็เหมือนศิลปินประกวดทั่ว ๆ ไปเลยครับ แจ้งเกิดจากรายการดวลเพลงชิงทุน
ค่ะ รายการดังเลย
แต่สิ่งที่มันต่างออกไปคือสปีดความเร็ว
ยังไงคะ
ในข้อมูลบอกว่าใช้เวลาแค่ไม่กี่เดือนเองนะ ชีวิตก็คือพลิกเลย
โอ้โห เร็วมาก
แต่ที่ผมทึ่งกว่านั้นอีก คือพอจบจากรายการไปแล้ว กราฟความนิยมกลับไม่ตกเลยแม้แต่น้อย
อืม อันนี้น่าสนใจ
คิวงานยังแน่นตลอด โดยเฉพาะเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี่ คือเดินสายเป็นว่าเล่นเลยครับ กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี
ซึ่งนั่นคือตัวชี้วัดที่สำคัญมากเลยนะคะ ปกติแล้วกระแสจากรายการประกวดเนี่ย มันจะมีอายุขัยของมัน
ครับ
ถ้าไม่มีผลงานเพลงหรือว่าการโปรโมตต่อเนื่องมาหล่อเลี้ยง
ใช่
กระแสก็จะตกไป
ใช่ครับ
กระแสก็จะค่อยๆหายไป แต่กรณีนี้กลับตรงกันข้ามเลย
ครับผม
ความนิยมหลังรายการดูจะแข็งแกร่งกว่าตอนอยู่ในรายการด้วยซ้ำมันบอกเราว่าความผูกพันที่เกิดขึ้นมันลึกซึ้งกว่าแค่การเชียร์ผู้เข้าแข่งขันคนหนึ่ง
โห
แล้วแต่มันคือการยอมรับในฐานะศิลปินอย่างเต็มตัว
และศิลปินคนนี้ก็ไม่ได้แสดงแค่ในคอนเสิร์ตใหญ่ ๆ หรือว่าตามผับ แต่ไปทุกที่จริง ๆ นะครับ
อืม
มีตัวอย่างหนึ่งที่ผมว่ามันบอกอะไรได้เยอะมากเลยคือ การไปร่วมงานทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาที่วัดศรีโลหะราชบำรุงในกาญจนบุรี
โอ้โห
มันดูเป็นภาพที่ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่สำหรับศิลปินที่กำลังดัง ๆ อยู่
ประเด็นนี้สำคัญมากเลยค่ะ นี่คือการตอกย้ำรากเหง้าของเพลงลูกทุ่งที่แท้จริงเลย
ยังไงครับ
คือเพลงลูกทุ่งเนี่ย มันไม่ได้เกิดในห้องอัดเสียงนะคะ แต่มันเกิดในงานวัด งานบวช งานบุญของชุมชน
อ๋อ จริงด้วย
การที่น้องต้นข้าวเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมเหล่านี้ มันไม่ใช่แค่การไปทำงาน แต่มันคือการกลับไปหาบ้านของดนตรีประเภทนี้
ครับ
มันทำให้เส้นแบ่งระหว่างศิลปินกับคนดูมันบางลงอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ เขากลายเป็นเหมือนลูกหลานของชุมชนนั้นๆ ไปโดยปริยาย
เข้าใจเลย
การสร้างความผูกพันแบบนี้มันลึกซึ้งแล้วก็ยั่งยืนกว่าการโปรโมทผ่านสื่อกระแสหลักมหาศาลเลยนะคะ
การสร้างความผูกพันในระดับชุมชนแบบนั้น แสดงว่าตัวแฟนเพลงเองก็ต้องรู้สึกอะไรที่พิเศษมากๆกับตัวศิลปิน
แน่นอนค่ะ
ซึ่งในแหล่งข้อมูลก็มีคอมเมนต์จากแฟนๆที่น่าสนใจเยอะเลยใช่ไหมครับ
มีอันไหนที่เด่นๆบ้างครับ มีคอมเมนต์หนึ่งที่อ่านแล้วต้องหยุดคิดตามเลยค่ะ
ครับ
เป็นแฟนเพลงท่านหนึ่งเขียนว่าเลิกงานผมขี่มอเตอร์ไซค์50 กว่ากิโลเพื่อไปให้กำลังใจน้องต้นข้าวเลยนะ
โอ้โห 50 กิโลหลังเลิกงาน
ใช่ค่ะ
นี่มันไม่ใช่แค่ชอบแล้วนะ มันคือความทุ่มเท ความผูกพันที่เหนียวแน่นมากจริงๆ
มากๆเลยค่ะ
อะไรที่ทำให้คนคนหนึ่งยอมทำถึงขนาดนี้ ในข้อมูลพอจะบอกได้ไหมครับว่าเสน่ห์ของน้องต้นข้าวในสายตาแฟนๆ คืออะไรกันแน่
จากการประมวลความคิดเห็นนะคะ จะเห็นว่าเสน่ห์ของเธอมีหลายมิติมากเลย
อืม
ไม่ใช่แค่เรื่องเสียงดีอย่างเดียว
ครับ
มิติแรกที่ทุกคนพูดตรงกันเลยก็คือการแสดงสด
การแสดงสด
ใช่ค่ะ มีคำชมอย่างเช่น เอาเวทีอยู่หมัด หรือเสียงสวรรค์
อือหือ
คือเสียงร้องสดๆของเธอมีพลังสะกดคนดูได้จริง ๆ ไม่ใช่แค่ร้องให้จบเพลง แต่มีการพูดคุยหยอกล้อกับคนดู มีปฏิสัมพันธ์ตลอดเวลา
อืม ครับ
ซึ่งสำหรับเด็กอายุ 13 นี่คือทักษะที่น่าทึ่งมากนะคะ
มันเหมือนมีสภาวะของศิลปินอาชีพอยู่ในตัวแล้ว ไม่ใช่แค่เด็กที่ร้องเพลงเก่ง
ถูกต้อง การคุมเวทีได้นี่เป็นเรื่องของประสบการณ์ แล้วก็พรสวรรค์เลยนะ
ถูกต้องเลยครับ
แล้วมันก็นำมาสู่มิติที่ 2 ซึ่งอันนี้ดิฉันคิดว่าเป็นหัวใจสำคัญเลย
คืออะไรครับ
คือบุคลิกและวุฒิภาวะค่ะ
อืม
แฟนเพลงชื่นชมการแต่งตัวที่เรียบร้อยน่ารักสมวัย แต่คำที่ทรงพลังที่สุดที่โผล่มาบ่อยๆเลยก็คือ วุฒิภาวะเกินวัย
วุฒิภาวะเกินวัย
ใช่ค่ะ มีการเล่าถึงเบื้องหลังเวทีว่าบางครั้ง เธอต้องยืนให้แฟนคลับถ่ายรูปด้วยทีละคน
ครับ
คิวยาวเป็น100 เมตร แต่ก็ทำด้วยความอดทน ยิ้มแย้มแจ่มใสไม่แสดงอาการเหนื่อยออกมาเลย
ความอดทนขนาดนั้นในเด็กอายุ 13 เนี่ยหาได้ยากมากนะครับ
ยากมากค่ะ มันสะท้อนถึงความเข้าใจในหน้าที่ของตัวเองสูงมาก และจากจุดนี้เองใช่ไหมคะ ที่ทำให้เกิดกลุ่มแฟนคลับที่น่าสนใจมากๆ อย่างกลุ่มพ่อพ่อแม่แม่
ใช่เลยครับ กลุ่มพ่อพ่อแม่แม่นี่คือปรากฏการณ์ซ้อนปรากฏการณ์อีกทีหนึ่ง
อธิบายหน่อยครับ
คือพวกเขาไม่ใช่แฟนคลับแบบวัยรุ่นที่กรี๊ดศิลปิน แต่เป็นกลุ่มผู้ใหญ่ที่มองน้องต้นข้าวด้วยความเอ็นดูเหมือนลูกหลานจริง
อ๋อ อ
ตามไปให้กำลังใจแทบทุกงาน ไม่ใช่แค่ให้เงิน แต่เป็นการดูแลปกป้องให้ความอบอุ่น ปรากฏการณ์พ่อพ่อแม่แม่นี่น่าสนใจมากนะครับ มันต่างจากกลุ่มแฟนคลับทั่วไปยังไง มันเหมือนเป็นกลไกการปกป้องทางสังคมให้ศิลปินเด็กหรือเปล่าครับ
เป็นการตั้งข้อสังเกตที่ดีมากเลยค่ะ ดิฉันมองว่ามันต่างกันในเชิงความคาดหวัง
ความคาดหวัง
ใช่ค่ะ แฟนคลับทั่วไปคาดหวังผลงานที่ดี คาดหวังความบันเทิงจากศิลปิน แต่กลุ่มพ่อพ่อแม่แม่เนี่ยมีความคาดหวังในเชิงการเติบโตที่ดีของตัวบุคคลด้วย
อืม
พวกเขาอยากเห็นลูกสาวคนนี้ประสบความสำเร็จในชีวิตไม่ใช่แค่ในอาชีพ
เข้าใจเลย
มันจึงกลายเป็นเกราะป้องกันทางสังคมไกลๆ คอยสอดส่องดูแลไม่ให้เด็กคนหนึ่งหลงทางไปกับแสงสีเสียง ซึ่งมันก็สะท้อนออกมาในคอมเมนต์ที่แสดงความห่วงใยต่างๆ ที่เราเห็น
แต่มันก็มีด้านที่น่ากังวลซ่อนอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับ ความคาดหวังแบบพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ย
มีค่ะ
อาจจะกลายเป็นแรงกดดันมหาศาลให้กับศิลปินที่ยังเป็นเด็กได้ในอนาคต
แน่นอนค่ะ นั่นคือดาบสองคมที่ชัดเจนมาก ความรักและความห่วงใยเหล่านี้คือสิ่งสวยงาม แต่ในอีกด้านหนึ่ง มันก็สร้างกรอบบางอย่างขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว
ครับ
อย่างที่เราเห็นในคอมเมนต์ที่แฟนเพลงบางคนเขียนแนะนำตรงๆเลยว่า หนูอย่าหลงแสงสีเสียงนะลูก
อืม
หรืออย่าทิ้งการเรียนนะ
เป็นคำแนะนำที่มาจากความปรารถนาดีล้วนๆเลยนะ เหมือนที่ผู้ใหญ่ในบ้านจะพูดกับเราเลย
ใช่ค่ะ และมันไม่ใช่แค่เรื่องพฤติกรรม แต่ยังรวมถึงเรื่องสุขภาพด้วย
ครับ
มีคอมเมนต์ที่บอกว่าเห็นน้องต้องเล่นคอนเสิร์ตกลางฝน ก็แสดงความเป็นห่วง ให้ดูแลตัวเองดีๆ
อืม
ที่น่ารักมากๆ คือบางคอมเมนต์ฝากความคิดถึงและความห่วงใยไปถึงคุณย่าของน้องด้วยซ้ำมันแสดงให้เห็นว่าแฟนคลับไม่ได้มองแค่ตัวศิลปิน
โอ้โห
แต่พวกเขารับรู้และผูกพันไปถึงครอบครัวของเธอด้วย
และความสัมพันธ์แบบครอบครัวนี้ มันแสดงออกมาในรูปแบบอื่นอีกไหมครับ นอกจากการคอมเมนต์แสดงความเป็นห่วง
มันแสดงออกผ่านการสนับสนุนที่เป็นรูปธรรมเลยค่ะ
อย่างเช่น
เช่น การรวมเงินกันทำป้ายไฟ การซื้อของมาฝาก หรือแม้กระทั่งการช่วยสอดส่องดูแลความเรียบร้อยหน้าเวที
อ๋อ
มันเป็นความสัมพันธ์สองทางที่แฟนคลับรู้สึกว่าตัวเองเป็นมากกว่าผู้เสพผลงาน แต่เป็นผู้มีส่วนร่วมในการดูแลและเฝ้าดูการเติบโตของศิลปินคนนี้จริงๆ
ครับ
พวกเขารู้สึกเป็นเจ้าของความสำเร็จนี้ร่วมกัน
พอฟังแบบนี้แล้ว ภาพมันชัดขึ้นมาเลยนะครับว่า ความสำเร็จของน้องต้นข้าว มันไม่ได้มาจากโชคช่วย
ไม่ใช่เลยค่ะ
หรือกระแสไวรัลชั่วข้ามคืน แต่มันถูกสร้างขึ้นอย่างช้าๆ และมั่นคงจากองค์ประกอบหลายอย่าง
อืม
ทั้งความสามารถในการแสดงสดที่พิสูจน์ตัวเองได้ บุคลิกที่นอบน้อม มีวุฒิภาวะเกินวัย
ค่ะ
และหัวใจสำคัญที่สุดคือ กองทัพพ่อพ่อแม่แม่ที่สร้างสายสัมพันธ์อันเหนียวแน่นผ่านการเดินทางไปพบปะกันจริง ๆ ในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ
ถ้าเรามองในภาพใหญ่ขึ้น ปรากฏการณ์นี้มันเหมือนกำลังสอนบทเรียนที่สวนกระแสอย่างสิ้นเชิงให้กับวงการเพลงยุคใหม่เลยนะคะ
สวนกระแสยังไงครับ
ในยุคที่ทุกคนพยายามสร้างไวรัลด้วยคลิปสั้นๆ พยายามปั้นตัวเองให้อัลกอริทึมมองเห็น
ครับ
ความสำเร็จของน้องต้นข้าวกลับบอกเราว่า ความสำเร็จที่ยั่งยืนที่สุดอาจได้ไม่ได้มาจากอัลกอริทึมแต่มาจากการเดินทางไปจับมือแฟนเพลงทีละคนในงานวัดจริง
เป็นการกลับไปสู่พื้นฐานที่ทรงพลังมาก แต่ที่น่าสนใจคือเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธโลกยุคใหม่ไปเลยใช่ไหมครับ
ๆ ไม่เลยค่ะ
เห็นในข้อมูลบอกว่ามีการไลฟ์สดบรรยากาศหน้าเวทีให้แฟนๆที่มาไม่ได้ดูด้วย
นั่นคือความฉลาดในการปรับตัวค่ะ เขาไม่ได้ทิ้งโลกดิจิทัลไปเลย แต่ใช้มันเป็นแค่เครื่องมือเสริมทัพ
อืม ไม่ใช่แกนหลัก
ไม่ใช่หัวใจหลักค่ะ หัวใจหลักยังคงการแสดงสด การสร้างความสัมพันธ์แบบเห็นหน้าค่าตากันแต่ใช้การไลฟ์สดเพื่อเชื่อมต่อและรักษาฐานแฟนคลับทางไกลที่ไม่สามารถเดินทางมาได้
ครับ อืม
มันคือการผสมผสานโลกเก่ากับโลกใหม่ที่ลงตัวมาก ไม่ใช่การให้เทคโนโลยีมานำ แต่ใช้เทคโนโลยีมารับใช้คุณค่าแบบดั้งเดิมที่ตัวเองยึดถืออยู่
ซึ่งก็คือฝีมือและการเข้าถึงง่าย
ถูกต้องค่ะ การผสมผสานที่น่าทึ่งจริง ๆ มันทำให้เราเห็นเลยว่า ปรากฏการณ์น้องต้นข้าว คือบทพิสูจน์ว่าหัวใจของการเป็นศิลปินที่รักของมหาชน
ครับ
อาจไม่ใช่แค่การมีเพลงฮิตติดชาร์ตหรือการมีผู้ติดตามในโซเชียลมีเดียเป็นล้านๆ
อืม
แต่คือการสร้างความสัมพันธ์ที่จริงใจกับผู้ฟัง ผ่านการแสดงที่มาจากหัวใจ และตัวตนที่น่าชื่นชมจับต้องได้
ถูกต้องที่สุดเลยครับ
และเมื่อเราเข้าใจที่มาของความสำเร็จในปัจจุบันแล้วเนี่ย มันก็เกิดคำถามที่น่าขบคิดต่อไปสำหรับอนาคตของเธอ
ครับ
แหล่งข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ เน้นไปที่ภาพปัจจุบัน แต่ถ้ามองไปข้างหน้าล่ะคะ
เมื่อน้องต้นข้าวเติบโตขึ้น จากเด็กหญิงวัย 13 กลายเป็นศิลปินสาวเต็มตัว เริ่มมีผลงานเพลงที่เป็นของตัวเอง มีแนวทางดนตรีที่ชัดเจนขึ้น ตัวตนของเธอก็จะเปลี่ยนไป
แน่นอนว่าต้องเปลี่ยนไปตามวัยและประสบการณ์อยู่แล้ว
คำถามคือ ความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดและเป็นเหมือนครอบครัวกับแฟนคลับกลุ่มพ่อพ่อแม่แม่รุ่นบุกเบิกนี้ จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร
อืม น่าคิดนะครับ
แฟนๆ กลุ่มนี้จะยอมรับและสนับสนุน ศิลปินน้องต้นข้าว ในเวอร์ชันที่เธอเติบโตขึ้น มีความคิดเป็นของตัวเองมากขึ้นได้หรือไม่
หรือ
หรือพวกเขาจะยังคงจดจำและยึดติดกับภาพของลูกสาววัย 13 ปีที่น่าเอ็นดู และต้องการการปกป้องในงานวัดอยู่เสมอ
ค่ะ
นี่คือความท้าทายที่ศิลปินเด็กแทบทุกคนต้องเผชิญ เมื่อก้าวข้ามผ่านช่วงวัยในสายตาของคนที่รักพวกเขาค่ะ